Custom server ดู เอ้ยแต่อยากลองอัปเดตใหม่อะว่าอัปเดตใหม่มีอะไรมั่ง ไหนลอง
มีรถไฟไง
จริงเหรอรถไฟกลับมาแล้วเหรอตอนแรกยังไม่มีรถไฟอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออ เขาปรับรถไฟใหม่แล้วเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เออ warp ไปเลยพา warp ไปเลยไม่ไม่ต้องอะไรมากแล้ว เฮ้ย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 ไม่ต้องพา warp รัวๆก็ได้ เออแต่ก็ดีนะยิ่งพาบ่อย
ไม่อยากโดนคุกกี้ในห้องนี้ต่อยเลย
ไหนเราเอ้ยรถไฟกลับมาปะ เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
มายืนมึงมายืนตรงนี้มึงมายืนตรงนี้
ผมเอ็นเดอร์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเย้รถ
มายืนตรงนี้มึงไม่ต้องไปไหนเว้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมามึงมามึงมายืนอยู่ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยรถไฟกลับมาแล้วเย้ รถไฟกลับมาเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่มึงมายืนตรงนี้ก่อนมึงมายืนตรงนี้กูไอ้ยืนตรงนี้
อ่าอ่าคุณอยู่ตรงนี้อ่า แล้วไงต่อวะ
แล้วมึงก็หลับตาไว้แล้วมึงก็หลับตาไว้เดี๋ยวรถไฟจะฟ้ามาเลยเว้ย
อ่าหลับตาจริงหลับตาจริง หลับตาจริง
อ่ะ ลืมตาได้ลืมตาได้
อะไรวะ เฮ้ยเข้าไปได้เหรอ เข้าไปได้เหรอ
เอาเอามาเอามาเอามาแล้วมา
โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบตายดีที่ขึ้นมาทัน ดีที่ขึ้นมาทันอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์อยู่
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำอย่างนี้สิอย่าทำกันอย่างนี้สิ
ไม่ไป ไม่ไม่ไม่
อย่าทำกัน
ไม่ไม่ไม่ไป
เดี๋ยว ไม่ไม่อย่าทำกันอย่างนี้ใจเย็นอย่าอย่า อย่า อย่า
มึงยืนอยู่ตรงนี้เลยกูจะทดลอง
ไม่ไม่ได้ได้ไหม ไม่ได้ไหม
มึงอยู่ตรงนั้นเลยกูจะทดลอง
เราเราจะยอเราจะอยู่ชิดๆแถวนี้แหละ เราจะอยู่ชิดๆแถวนี้
เอา ไอ้ใจกูต้องเข้าอีกทาง
เออเออเราจะอยู่ชิดๆแถวนี้ ขอให้ไม่โดนขอให้ไม่โดนขอให้ไม่โดน
ไปเล่นเกมอื่นดีเล่นไม่ได้เนี่ย
เอ้ยไม่ต้องเล่นเอาง่ายๆไม่ต้องเล่น เดี๋ยวดูดิดิดิดู
ไม่มันไม่มาวะไอ้เหี้ยช้าจังวะ
กดไม่เป็นหรอวะ
ไอ้ช้า
ช้ามีการช้าด้วยวะ เออรถไฟอาจจะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มาวะ
รถไฟมันชาร์จชาร์จแบตเปล่ารถไฟชาร์จแบตเปล่า รถไฟชาร์จแบตเปล่า รถไฟอาจจะชาร์จแบตอยู่ก็ได้เฮ้ยเกือบ ขึ้นมาก่อนเลยโคตรเสียวเลย ไหนลองเข้ามามั่งดิ ขอลองเข้ามามั่งดิ ใครพังวะใครพังปุ่มวะ เฮ้ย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 เดี๋ยว
กดเลยกดเลยอาจารย์กดเลยอันแรกอันแรกกดเลย
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
กดเลยกดเลย
อย่าอย่า
ดึงอยู่ดึงอยู่
ช่วยกันด้วย อย่า
กดเลยอาจารย์
อย่า อย่า
อันแรกเลยอันแรก
อย่า อย่า อย่าไม่ขอร้องอย่าทำมาขอร้อง
ถ่วงเวลาให้
ขอร้อง
อาจารย์อยู่อาจารย์
ขอร้อง มันมาไหมมาไหมมาไหม
ถ่วงเวลาให้ถ่วงเวลาให้ถ่วงเวลาให้
ไม่ไม่ ไม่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 
อาจารย์ปุ่มแรกมาแล้วปุ่มแรกมาแล้วเร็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 ว
อย่าอย่าทำไมต้องทำกันอย่างนี้ล่ะ
อาจารย์เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวอยู่
ทำไมต้องทำกันอย่างนี้
เตรียมตัวอยู่
แล้ว
อย่าอย่า กูเตรียมแล้วกูเตรียม
น้องนอนไหมล่ะ
sideway dash เลย
กดเลยอาจารย์เข้าใจเลย
แล้ว
กูอยู่แล้วกูพอแล้วกูพอแล้ว จบปะ
เดี๋ยว
ขอจริงกูพอแล้ว
มา
มาถึงถ่วงเวลาให้
ไม่กูกู dash กู sideway dash sideway up อ้าว ใจเย็นเนี่ยมันไม่มาเนี่ยเห็นไหมแล้วมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยมันก็ไม่มาอยู่ดี
ไม่มาวะไอ้แบบจะไม่นานจังวะ
เออ
พี่ลูกกดปุ่มแล้ว
เนี่ยดี
อาจารย์ลอง
นี่
อาจารย์ต้องกดปุ่มอันที่สองลองกดรอไว้อันที่สองหล่น
เออ
ของ
เฮ้ยอย่าดิ ใจเย็นปล่อยพอ
พวกเป็น
ปล่อยอ่ะ
โอ้ไม่สนุกเลย
เออไม่สนุกเลยว่ะอยากโดนรถรถไฟทับมั่งว่ะ
โอ้โหนึกว่าแบบนึกว่าทุกคนว่าถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้รถไฟจะพุ่งเข้าชน
เดี๋ยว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 คุณคุณกะให้ผมมาตายเลยเหรอ คุณกะจะให้คลิปนี้ผมมาตายเลยเหรอ คุณต้องถึงขนาดนั้นให้คลิปนี้ผมจะตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมิสเตอร์บีนไอ้เหี้ย ก็ก็ไอเดียมิสเตอร์บีน
อ่าไหนไหนเนี่ยมันต้องกดแบบนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยคอยดูนะหกอีกเออเออไม่ โอ้หกสิบนะวิอีกหกสิบวิไว้เพื่อนเอ้ยเอ้ยเฟอร์รี่เฟอร์รี่เฟอร์ เฟอร์รี่มา
พยายามอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟอร์รี่ใจเย็นเฟอร์รี่เฟอร์รี่ใจเย็น
รถอีเลยเกิด
เอ้า กูรอดเว้ย bye bye กูเมาวิ่งไปละ เนี่ยกำลังจะมา test new update นะเฮ้ยโย่ คิดว่ากูไม่รำคาญนะกูคิดว่ากูจะไม่เลิกนะ เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่มันจะมาวะหกสิบวิเพื่อนหกสิบวิมันเขียนอยู่เนี่ยกูกดหกสิบวิไปแล้ว
โอ้ไม่สนุกเลย ไม่ใช่หกสิบวิ ห้านาทีไอ้สัส
ฮะห้านาทีไม่กูกดหกสิบวิไปไม่ใช่
ได้อันนั้นแหละ
เนี่ยเกมนี้แม่งโคตรกากว่ะ
ไอ้เหี้ยกูมีวิธีว่ะกูมีวิธีมันดีไวกว่านี้ว่ะ
อ่ะอ่ะมันถึงคลิกกัน ดีเซิร์ฟด้วยนะ เร็วพาไปเร็วเร็วเร็ว บินไปเลยเฟอร์รี่ เฟอร์รี่บินได้
กูมีปีกไอ้สัส
ฮะ
เฟอร์รี่มันมีปีกแต่กูมีแต่หาง
ใช่ เฟอร์รี่ประเภทไหนวะไม่มีปีกวะอยากรู้มากเลย รถไฟวิ่งอยู่แถวนี้แล้วมึงไปไหนเนี่ย
รถไฟก็ไปไป
ฮะ เฮ้ย อ่ามาละ
อาจารย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ปุ่มอันที่สองปุ่มอันที่สองเอาเลยอาจารย์
เฮ้ย
ยังอยู่
กูกูกดกูกดรัวๆอยู่
ยังอยู่
กูเตรียมตัวหนีกู ตรียมดิ
อ้าว
ตายกันหมด ตายหมด เดี๋ยว นายรู้ไหมว่า
ตาย
นายคิดว่าเรารอดหรือตาย
มึงเกือบตาย
ตึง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 เดี๋ยวแซนเข้าข้างกู มึงคิดดีดิแซนเข้าข้างกูเว้ย เออเออเออมันต้องถึงกันฆ่ากันเลยหรอ เอ้ยอยากอยากลองอยากลองโกโจอยากลองโกโจ
ตาย ตายทำไมคนละทีทำไมทำไมคนนี้จะโดน
เอ้ยเอ้ยขอ ultimate หน่อยอยากอยากเอาโกโจ ลองโกโจอ่ะ ว่าว่าโกโจมันอัปเดตใหม่อะไรวะ มันบอกมันบอกว่ามันมันอัปเดตเอฟเฟกต์เพิ่มอะแต่มันดูน่าเกลียดมากเลย
ไม่นะมันเดิม มันเอฟเฟกต์แค่สวยขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรเปลี่ยนละ
เออนั่นแหละ แต่อยากลองดูอยากลองดู อยากลองดูเฉยๆเอา ultimate มาดิ ไอพวกมูฮาฮ่า ไอพวกมูฮาฮ่ามาเลย
อ๋อได้ได้ได้ เอาไม่อาจารย์อย่าตีนะอย่า
เนี่ยทำคลิป
ฮะ
เนี่ยจะรีวิวเนี่ยใครมีมาฮิโตะขอรีวิวด้วยละกันนะ
อาจารย์เงียบๆนะอาจารย์ดูนะอาจารย์อย่าเพิ่งพูดอ่ะ
ให้ต่อไปคลิปหน้าแล้วกันนะเพราะเพื่อนเพราะเพื่อนอีกคนหนึ่งผมไม่ว่าง ถามหน่อยทำไมทำไมวะ
อาจารย์จะตีเลยนะตีสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
สอง
อย่าอย่า
หนึ่ง
อย่า เฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกจริง พอ
โอ้ยเครื่องไฟค้างมันอ่ะ
พอได้เรียกพอได้เรียก
โอ้หน้าจอสั่นเลย
พอพอพอเดี๋ยว
หนึ่งเฟรมแล้วนะเหลือหนึ่งเฟรม
ไอ้หน้าจอกูสั่นเลยอะ
เพื่อนใจเย็นก่อนสิ่งที่นายจะกำลังจะทำต่อไปนี้เนี่ย
เฟรมใช่ไหม
กูขอ ultimate ไม่ได้ของการแหลกเพื่อนกูขอ ultimate เฉยๆ ไม่ได้ขอการแหลก เอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยปลาหมอคางดำมาอีกแล้ว
พ่อหมอคางดำ อะไรนะพูดใหม่ดิ พ่อหมอคางดำ
โอ้ย ใครถ่ายนา
เพื่อเรื่องนี้
ใครถ่ายนาวะ
หน้าจอนี่สั่นเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โทรศัพท์กู โอ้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 ยจอสั่นเลยจอสั่น จอสั่น
จอสั่นเลยอ่ะ
จอสั่นจอสั่นจริงอะไรวะกูเล่นจะเล่นยังไงล่ะ จะทำอะไรสักอย่างดิแอดมิน
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูอยู่อ่ะ
ไอไอแฮกเกอร์ทำอะไรสักอย่างดิ แฮกเกอร์ทำอะไรสักอย่างดิ
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้โดนปากทั้งแป๊บ
อย่าจอสั่นแล้วเนี่ย
ด้วยด้วย
เออเฮีย แล้วดีแล้วกูขอ ultimate กูไม่ได้ขอการแหลกเพื่อน เร็วรีบเอามาแล้วกูจะได้จบ กูบอกกูขอ ultimate ไม่ได้ขอการแหลก บอกเลยคลิปนี้ได้ได้โทรศัพท์โทรศัพท์ระเบิดอะ
ต้องใช้
คลิปนี้โทรศัพท์ระเบิดแน่ เอ้ยมึงเลิกดี
น่าจะสั่นกันเลยอะ
ทำไปทำไมวะอยากรู้มากเลย เร็วจะได้รีบรีวิวจะได้รีบปิดคลิป กูพูดได้คำเดียวเลยนะปลาหมอคางดำ ไอ้พวกปลาหมอคางดำเว้ย กูเองอ่ะพวกปลาหมอคางดำเว้ย
เรามึงอยู่เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ดัมมี่หมดยัง
กูเองแม่งโคตรปลาหมอคางดำเลยว่ะ เร็วดิขอ ultimate เร็ว ขอ ultimate เร็ว
ตัวไหนอ่ะ
ถ้าเกิดเองให้ ultimate ไม่ไม่เรียกว่าเฟอร์รี่เลย เรื่องจริงเรื่องจริง
ตัวไหนวะกูไม่รู้เฟอร์เรส
เร็วดิกดกด ultimate ให้หน่อยดิ เร็วดิ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ไม่รู้จักการกด ultimate หรอแบบเอาง่ายๆแบบเปิด ulti ให้หน่อยเออกด ulti ให้หน่อยเร็วดิ
อ๋อโอเค
เออ มันก็ตายแบบนั้นวะเฮ้ยพาไปหาหน่อยพาไปหาหน่อย พาไปหาหน่อยดึงด้วยอ่ะอันนี้นะอ่า เออในที่สุดจะได้ปิดคลิปแบบนี้ มาขอขอลองขอลองเฮ้ยเอา dummy มาดิขอขอ เสกเสกเสกตัวทดลองมาดิ
ได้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 แต่มึงไปที่อื่นก่อนนะ
อ่าได้เอาเอาเอาตัวนี้ก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวดิ แต่เลี้ยง แต่เลี้ยงพวกมัวห้าเว้ย
กันแล้วกันแล้วได้
ฮะ อย่าบอกนะว่า
กันแล้วกันแล้วกันแล้วกัน
มึงทำขนาดนี้เนี่ยมึงอย่าบอกกูนะ ถ้าเกิดกูไปหาแล้วนะแล้วมันมีการแบบนี้ขึ้นมานะ
บอกให้หนึ่งคูณสิบ
อ่ะฮะ
งดออกเสียง
มึงเอากี่คูณนะ ถ้าเกิดกู
คูณสิบ
คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ทุกคนทุกคนจะได้เจอผมนะครับเพราะได้เวลาทดลองสีฟ้า
งดออกเสียง
กูกำลังจะใช้ skill กู เดี๋ยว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 มึงใจเย็นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเสียงก๊อบแก๊บนี่มัน
อืมอืมอืมวันนี้ไม่ได้ทดลอง
กรอบ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา ulti ให้ก่อนเอา ulti ให้ก่อนเอาใหม่เอาใหม่ขอ ulti ขอ ulti คราวนี้ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวกูทำเองเพื่อน เดี๋ยวกูขอทำเองเพื่อนเดี๋ยวกูขอทำเอง มามามาขอ ulti ขอ ulti เอา ulti มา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 เร็วเร็วเร็ว
หน้าจอกูสั่นจัดเลยอะ
รีบทำอ่ะนี่นะนี่นะได้เวลาทดลอง bye bye ก็มันก็คล้ายๆอันเดิมนะ แต่ก็แค่แอนิเมชันเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอขอ no cooldown ด้วยขอแบบเออเขาเรียกว่าอะไรสแปมขอสแปมด้วย เนี่ยมันแตกต่างไงวะ
มาเหรอเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปใช้กับ dummy นะเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้สามสองหนึ่ง
ใครมันใครใครมันตกปลาหมอคางดำ
อ่ะไหนลองไหนลองนี่ อ๋อมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ มันคล้ายๆปลาหมอคางดำเลยแต่เราเล่น นี่
เออ
ขอโทษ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 ไม่ไม่ได้ตั้งใจ โอ้
ไม่เชื่อ
เอฟเฟกต์ก็แค่เพิ่มเอฟเฟกต์ ก็แค่นั้นแหละคลิปนี้
ทางรถ ไปทางรถไฟมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมมันต้องมันต้องทำอะไรพิสดารอีกอันหนึ่งแน่นอนเลย เชื่อ ผมเชื่อว่ามันต้องไปทำอะไรพิสดารอีกอันหนึ่งแน่
ไม่มึงเชื่อกูไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจริงๆเออ
ไม่ทำนะ โอเค ก็คลิปนี้ไปละ กูจะไปกูเตรียมตัวเจอความพิสดารของเพื่อนกูได้
เฮ้ย
เครื่องระเบิดเลยอะ
นี่ทางรถไฟสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แปลว่ามึงออกเกมเลยนะ โอเค ไม่ถึงออกเกม ก็แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe
气质王啊，满皇上那回二岁了装。